I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
สูตรได้แหละแต่แสดง พี่อะผมคิด พี่นี่ครับทุกคนถ้าเวลามีแฟนอ่ะต้องหาให้ได้แบบครูนะ
อืม
ตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้พี่เนกิน พี่เนเจ็บน้องอึงอึงก็หายาไปทาไข่ให้
เดี๋ยว <laughs> พวกคนเตียนอันนี้ไม่ใช่ อันเนี้ยฟุกพูดเกินเหตุฟุกต้องหมอบ
เอาต้องบอก นี่ครับครูตื่นเช้ามาทำกับข้าวแล้วพี่เนไม่สบายก็หายาให้พี่เนกินนี่
อืม
เช้าของเรากี่โมงครับ
ใช่แล้วพอพี่
เช้าของเราเพิ่ง6 โมงเย็น
เนไข้หนักครูก็ฉีดยาให้พี่เนด้วย นี่ต้องหาแฟนให้ได้แบบคุณครูรู้ไหม ว่างไม่ได้ ดูแลดีมากครูดูแลดีมาก ขอดูลายสักพี่เบค
เกลื่อนครับ
มีแต่เกลื่อนแล้ว พี่เนอยู่วัดดาวหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ นี่วัดดาว
เขาบอกว่า คนที่รักลุงตัวเป็นคนแบบ
เหมือนพวกเรา
นั่นแหละ
ใช่ปั่นเก่งเฮ้ย ครูรักผมตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่รักแต่ว่ามันขี้เกียจสระขี้เกียจยังไม่มีเวลาสระไง
ครูยังไม่อาบน้ำ
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วใช่ นี่เห็นไหมเมื่อกี้อ่ะเช็ดเสร็จแล้วนี่ก็เช็ดอีก ต้องหาแฟนให้ได้แบบครูนะรู้เปล่านี่ขยันเห็นไหม
ฟุกอะบอกตัวเองอะ
ใช่
อืม
ครูเดี๋ยวผ้าในตะกร้าถังหนึ่งนะแล้วก็ข้างหน้าบ้านนะยังไม่ได้กวาดเลยนะครูผ้าก็ตะกร้ายังไม่ได้ซักนะครู
ครับครับครับ
แล้วก็ข้างบนน่ะห้องรกมากเลยนะครูนะแล้วก็จานยังไม่ได้ล้างเลยเดี๋ยวผมนั่งรอนะครู
อืม
โอเค
อืม
นี่เห็นไหม
ครับ ครับครับ
นี่ต้องหาได้แบบครู
ใช่
อ่าครับลูกครับ
ขยันสุดเขาบอก <laughs> นี่
ฟุกเป็นคนดีค่ะทุกคน
ใช่
ดีหมค่ะ
อะ
ดีผม
ครูบอกว่าผมเป็นคนดีดีผม
ดีผม
ดีหม
ดีผม พี่เบส
ไอเบสอะเป็นคนลีอะ
ดีไม่ห่างเลย
อ่า
ง่ายผมมาคนดี
ดีอะไร
ถามครูได้เลย
กักตัวยาวเลยใช่ไหมครับใช่ที่ผมกักตัวมา14
ใช่ครับ
วันแล้วไม่ออกไปไหนเลยเหงามาก อยู่แต่บ้าน
อยู่ในบ้านพี่จอยเนี่ย รากงอกเลย
กักตัวมา14 วันแล้ว
แล้วก็ต้องอยู่อีก
สวัสดีพี่จอยไปไหน
ยาว
พี่
พี่จะไปอาบน้ำ
จอยอาบน้ำครับไหนไอเบสกลับทุ่งสงนะทุกคนอ่ะเอารถไปจอดรอหน้าพีพีเลยประมาณ4 ทุ่มถึงตี4 ทุ่มถึงประมาณไม่เกินตี 1อ่ะไอเบสมันจะไปอยู่พีพีเมนชั่น PCX สีแดงขอบสีดำอ่ะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
ไอ้ฟุก
ทุกคนเดินไปดูที่จอดรถชั้นล่างอะ
ไอ้ฟุก
แล้วก็ขึ้นไปประมาณชั้น2หรือชั้น3นี่แหละห้องที่1ห้อง1หรือห้อง2ไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่อยู่ประมาณชั้น2ชั้น3นี่แหละ ทุกคนไปรอดูไปขอไปแบบไปยืนรอหน้าประตูเลยแล้วก็ขอถ่ายรูป แล้วเข้าไปดูในห้องอะว่ามันอยู่กับใครเออ
ฟุก
แต่ว่าผมอะอยู่ห้อง4เอา
เอาน้ำหกเหรอ
นี่ไงนี่ไง ทุกคน
ไปเหยาไหนมา
เฮ้ย
ไปเหยาไหนมา
ฮะ
ไปร้านเหยาที่พัทลุงจริงเหรอ
ร้านเยาอะไรก็เรียกร้านเยา
นี่พี่ผมถามว่าใครเป็นคนพัทลุงบ้างรู้จักร้านเยาไหมพี่เนชอบไป เขาบอกคนพัทลุงเต็มไหมนี่
ร้านได้แล้วว่าร้านไม่ร้านเดินหรือร้านได้ปะ
เดิน เดินยาก
ไม่ใช่ร้านได้หรือว่าร้านไม่มันมีร้านไม่ร้านเนี่ย
นี่มีคนเม้นทุกใจนะแต่เดี๋ยวเยา
แต่ ปีจาโนไปร้านได้ปะร้านเดินร้านได้หรือปะ
เอา ผมไม่เกี่ยวเลย
มาคุกขยับนะครับ
ไอ้ครับ
ขยับแป๊บนึง
ร้านเยาเบเกอรี่ก็ว่ะ เราก็อยู่ชั้น4ว่าสั้น ไอ้
อ้าว
เบสอะอยู่ชั้น 3
มีเพื่อนแล้วน่ะเขาอยู่ชั้นสี่อ่ะ
ไม่ว่าผมมาอยู่ชั้น4ไปแค่เบสพอนะกับผมไม่ต้องขึ้นมาดู
อ๋อ อ๋อ
ไอ้เบสมันเจ้าชู้
อืมฟุกมันรักเดียว
ผมมารักเดียว หมายถึงว่ารักแค่วันเดียว ที่เหลือไม่
ที่เหลือ
ฟุกตัวดีเลยชวนเพื่อนไปผมไม่ได้ชวนผมแค่ขี่รถไปให้ รถมันก็แค่หาที่อยู่ให้ผม มันบอกว่าไม่อยากให้ผมนั่งในรถมันก็เลยหาคนอยู่เป็นเพื่อนผมก็เลยต้องขึ้นไป
อืม เป็นเพื่อนที่ดีมากเลย
ใช่ผมโดนใส่ร้าย
อืม
ผมตั้งใจเอ้ยไม่ได้ตั้งใจ